สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิก สามารถดูก่อนได้เจ็ดตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หัวอยู่เฮากล่าวว่าข้าอยากจะลองเมื่อการต่อสู้ในเมืองตะวันออกจบลง ทางอุโถงมองไปที่จักรพรรดินีหิมะและจักรพรรดินีน้ำแข็งและถามว่าจะมีอันตรายหรือไม่ จักรพรรดินีหิมะตอบว่าถ้าเจ้าไม่ลงลึกไปในทะเลน้ำแข็งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก ข้าจะปรากฏตัว แม้แต่นางเงือกก็ยังต้องเห็นแก่หน้าข้าบ้าง ในขณะเดียวกันก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าจะโชคดีหรือไม่ แม้ว่าข้าจะเชื่อว่าโอกาสของความสำเร็จมีไม่มาก แต่ข้าก็ยังจะไปกับเจ้า เพราะเจ้าต้องการไปที่นั่น มาอยู่เฮาพยักหน้าและพูดว่าเอาละแค่นั้นแหละ ท่านกลับมาก่อน เรากำลังจะเริ่มภารกิจของเรา จักรพรรดินีหิมะและจักรพรรดินีน้ำแข็งกลายเป็นริ้วแสงสองสายและกลับมายังทะเลจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮา หัวอยู่เฮาหลีตาเล็กน้อยและพูดว่า ถ้าข้าสามารถรับวงแหวนวิญญาณที่แปดได้ในครั้งนี้ ข้าสามารถลองสร้างแกนวิญญาณที่สองของข้าได้ หลังจากช่วงเวลาแห่งการรวมตัว ความน่าจะเป็นของความสำเร็จก็จะมากขึ้นเช่นกัน ทางโอทงถามว่า เจ้ายังคงยึดติดกับเทคนิคการเสริมยินหยางหรือไม่ ข้ารู้สึกว่ามันอันตรายเกินไป มาอยู่เฮายิ้มในขณะที่เขาพูดข้ายังคงต้องลองดูมิฉะนั้นข้าจะไม่มั่นใจ เป้าหมายในอนาคตของข้าคือการเอาชนะที่เถียน ถ้าข้าไม่สามารถหาแกนวิญญาณที่แข็งแกร่งเท่ากับของเขาได้ ข้าจะทำอย่างไร ในเมื่อวันหนึ่งข้าต้องท้าทายเขา ข้าต้องทำให้ดีที่สุดแม้ว่าข้าจะล้มเหลว ข้าก็ยังสามารถใช้วิธีอื่นได้ ข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้า คืออายุของข้า ข้ายังพอมีเวลา ทางอุโถงกอกตาและพูดว่า เจ้าเป็นคนดื้อรั้นจริงๆ หัวอยู่ห้าวหัวเราะคิกคัก และเข้าไปใกล้เธอก่อนจะจิกเธอที่แก้ม หลังจากนั้นเขาก็พูดว่า เจ้าไม่ชอบที่ข้าดื้อรั้นหรือไง เจ้าบ้า ใครชอบความดื้อของเจ้า หัวอยู่เฮาหัวเราะ มันเรียกว่าความภาคเพียร เจ้าชอบความภาคเพียรของข้า ความคงอยู่และความดื้อรั้น เป็นคำพ้องความหมาย ไม่มีความแตกต่างระหว่างคำทั้งสองคำมากนัก ไปหาสถานที่พักกันเถอะ ข้าอยากจะกอดเจ้าและนอนหลับจริงๆ ถังอู่ถงหัวเราะและพูดว่ามาเลย ข้าจะให้เจ้าทำทุกอย่างที่เจ้าต้องการ การแสดงออกของหัวยูเฮาเปลี่ยนไปอย่างขมขื่นทันที ตราประทับของเจ้าจะแสดงและทำให้ข้ามีปัญหา แม้กระทั่งก่อนเวลาสามวินาที เมื่อไหร่ข้าจะได้เจอพ่อตาของข้า เขาเป็นคนเดียวที่แก้ปัญหานี้ได้ ถังอู่ถงยังบีบเนื้อนุ่มที่เอวของเขาได้พูดว่า ข้าคิดว่านี่เป็นเรื่องที่ดีทีเดียวที่จะลองใช้มันเป็นแบบทดสอบสำหรับเจ้า หัวอยู่เฮาดูเศร้าพูดขึ้นว่า การทดสอบนี้ยากเกินไป เมื่อทั้งสองพูดกันพวกเขาก็เดินเข้าไปใกล้โรงแรม เข้าไปกันเถอะ หัวอยู่เฮานำถังอู่ถงเข้าไปในโรงแรม พวกเขาขอเปิดห้อง และใช้เหรียญทองวิญญาณเพื่อซื้อแผนที่ของเมืองตะวันออก โรงแรมแห่งนี้สะอาดสะอ้าน นอกจากความสะอาดแล้ว ไม่มีอะไรที่น่ายกย่องแต่ทว่าหัวอยู่เฮาและถังอู่ถง ไม่ได้อยู่ที่นั่นในช่วงเวลาของวันพักผ่อน พวกเขาเข้าไปในห้องและปิดประตู หัวอยู่เฮาก็เริ่มท่องคาถา ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ประตูสีดำสนิทก็เปิดออกอย่างเงียบๆ ภายใต้การปกปิดพลังทางจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮา มันเป็นไปไม่ได้ที่จะสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังงานใดๆ ที่มาจากประตูนี้ หัวอยู่เฮาพยักหน้าให้ถังอู่ถง ร่างกายของเธอวาบวาบและเธอก็เข้าสู่คลื่นแสง หัวอยู่เฮาไม่สามารถเข้าไปได้ในขณะนี้ เนื่องจากเขาต้องรักษาเกราะป้องกันพลังวิญญาณไว้รอบประตูมิฉะนั้น วิญญาจารย์คนใดที่ผ่านมาจะสามารถสัมผัสได้ถึงรัศมีอันน่ากลัว และคลื่นพลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่ที่ออกมาจากมัน หลังจากนั้นไม่นานถังอู่ถงก็กลับมาพร้อมเป่ยเป่ยซูชานชิ เหอไคโถเจียงนานๆและเซียวเซียว เป็นการรวมตัวกับเหล่าสมาชิกเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ เป่ยเป่ยถามว่าหัวอยู่เฮา ข้าได้ยินจากอู่ถงว่าเจ้าประสบปัญหาบางอย่างใช่หรือไม่ หัวอยู่เฮาตอบว่าเล็กน้อย แต่ก็ไม่ควรเป็นปัญหาใหญ่ที่ใหญ่ มาดูนี่สิ ทุกคนมารวมตัวกันที่โต๊ะ ซึ่งมีแผนที่ที่หัวอยู่เฮาซื้อไว้ก่อนหน้านี้ เขาได้ทำเครื่องหมายบางจุดไว้บนนั้นแล้ว ในหมู่พวกเขาเขาใช้เครื่องหมายสีแดงเป็นพิเศษสำหรับสถานที่ทางตอนเหนือของเมือง หัวอยู่เฮากล่าวว่า จากการใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณของข้าก่อนหน้านี้ ข้าพบว่ามีทหาร สามหมื่น คน ประจำการอยู่ในเมืองนี้ เช่นเดียวกับกองทหารวิศวกรวิญญาณ ที่มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ภายในประตูเมืองทางทิศเหนือ มีเครื่องมือวิญญาณซึ่งข้าเชื่อว่าแข็งแกร่งกว่าที่เราทำลายก่อนหน้านี้ เครื่องมือวิญญาณขนาดใหญ่มีทุกประเภทใหม่ล่าสุด นอกจากนี้ยังมีเครื่องตรวจจับจิตวิญญาณจำนวนมาก พูดตามตรง มันควบคุมความสามารถในการตรวจจับทางจิตวิญญาณ และการสอดแนมของข้า ทำให้ข้าไม่สามารถใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณเพื่อค้นหาสิ่งที่เกิดขึ้นภายในได้อย่างชัดเจน ก่อนหน้านี้ข้าได้กระตุ้นกรอบป้องกันจิตวิญญาณของพวกมันโดยไม่ได้ตั้งใจ ข้ากลัวว่ามันจะทำให้พวกเขาระแวง เปยเปยพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่า การป้องกันของเมืองตะวันออกนี้เกินความคาดหมายของเรา เจ้าตัดสินใจทำอะไรถ้าเราจะเปิดฉากโจมตี เจ้ามั่นใจแค่ไหน หัวอยู่เห้ากล่าวว่าข้าคิดเกี่ยวกับมันก่อนหน้านี้ ด้วยขนาดของเครื่องมือวิญญาณนี้ เราจึงต้องการกองทหารวิศวกรวิญญาณปืนใหญ่ของเราเพื่อโจมตี และปราบปรามพวกมันอย่างต่อเนื่อง หากเราต้องการเริ่มการโจมตีแต่ทว่าด้วยเครื่องมือวิญญาณที่ทรงพลังนี้ข้าเกรงว่ามันคงจะอยู่ได้นานพอสมควร ในขณะเดียวกันก็สามารถโต้กลับได้ เราจะต้องสูญเสียบางอย่างอย่างแน่นอน หากเราใช้กองทหารวิศวกรวิญญาณปืนใหญ่พร้อมกัน เราอาจกำจัดมันได้โดยเร็วที่สุด แต่ทว่าเราจะยังคงสูญเสียต่อไป ถ้าเราไปเผชิญหน้ากับพวกมัน เราจะเปิดเผยความสามารถของเรา ข่าวจะแพร่กระจายจากเมืองตะวันออก เปยๆกล่าวว่าเป็นการดีที่สุดสำหรับเราที่จะหลีกเลี่ยงการสูญเสียใดๆ อำนาจที่เราควบคุมมีจำกัด หากเราสามารถหลีกเลี่ยงการปะทะได้โดยตรง มันจะเป็นการดีที่สุด ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย พวกเขามีข้อตกลงร่วมกันในประเด็นนี้ ความเชี่ยวชาญของจักรวรรดิตะวันจันทราในด้านเทคโนโลยีเครื่องมือวิญญาณนั้นไม่ต้องสงสัย เป็นผลให้มีเครื่องมือวิญญาณขนาดใหญ่ สองสาม ตัวในเมืองนี้ ที่หัวอยู่เห้าได้เหอไคโถไม่รู้จัก ตอนนี้พวกเขาไม่มีเวลาค้นคว้าเช่นกัน ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาโจมตีเครื่องมือวิญญาณแบบนี้ ของจักรวรรดิตะวันจันทรา มีเครื่องมือวิญญาณแบบนี้อยู่ สองสาม อย่างด้วยเช่นกัน หากเครื่องมือวิญญาณเหล่านี้เป็นอาวุธร้ายแรงหรือเครื่องมือวิญญาณที่เชื่อมโยงกันในรูปแบบจิตวิญญาณ มีการใช้งานพิเศษ กองทหารวิศวกรวิญญาณทั้งสามแห่งของโรงเรียนซือไรเคอร์ น่าจะได้รับความเสียหายอย่างหนัก นี่เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถเสี่ยงได้อย่างแน่นอน พวกเขาเชื่อมโยงเครื่องมือวิญญาณได้ด้วย แต่กองทหารวิศวกรวิญญาณทั้งสามแต่ละกองทหารมีอุปกรณ์สวมใส่ต่างกัน กองทหารวิศวกรวิญญาณปืนใหญ่ที่หัวยูห้าวควบคุมนั้น ได้รับการติดตั้งเครื่องมือเชื่อมโยงจิตวิญญาณที่สามารถใช้ได้เฉพาะสำหรับการโจมตีเท่านั้น แต่ไม่สามารถป้องกันได้ นี่เป็นสิ่งเดียวกันสำหรับกองทหารวิศวกรวิญญาณปืนใหญ่ นี่เป็นเพราะทรัพยากรที่ใช้ออกไปนั้นมากเกินไป มีเพียงการโจมตีเท่านั้น ที่พวกเขาสามารถประหยัดทรัพยากรได้มากท้ายที่สุด กองทหารวิศวกรวิญญาณทั้งสามนี้ ได้รับการสนับสนุนจากความมั่งคั่งของโรงเรียนซือไดเคอร์เท่านั้น พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเสียสละบางแง่มุม มีเพียงกองทหารวิศวกรวิญญาณของสำนักถังเท่านั้น ที่ติดตั้งเครื่องมือวิญญาณที่เชื่อมโยง ซึ่งสามารถโจมตีและป้องกันได้ในเวลาเดียวกัน ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของสำนักถัง คือไม่สามารถทนต่อการสูญเสียหนักได้ นี่คือเหตุผลที่พวกเขากลัวที่จะถูกโจมตีแบบเชื่อมโยงทั้งหมด พลังโจมตีของการโจมตีดังกล่าวแข็งแกร่งเกินไป สำหรับราชทินานามพรหมยุทธ์ความสูญเสียและความเสียหายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอน หัวอยู่เฮากล่าวว่านี่คือเหตุผลที่ข้าตัดสินใจที่จะไม่ใช้กองทหารวิศวกรวิญญาณปืนใหญ่หลังจากที่ชั่งน้ำหนักตัวเลือกของเราแม้ว่ากองทหารวิศวกรวิญญาณปืนใหญ่จะแข็งแกร่งในแนวรุกแต่ก็ไม่ยืดหยุ่นเพียงพอเมื่อเทียบกับเมืองใหญ่อย่างเมืองตะวันออกเราต้องสามารถล่าถอยได้ทุกเมื่อที่เราต้องการ สำหรับเครื่องมือวิญญาณนี้เราต้องคิดหาวิธีเอาชนะมันจากภายในด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เราสามารถลดการสูญเสียและได้รับประโยชน์สูงสุดจากมัน ข้าเห็นด้วยเหอไคโถพูดโดยไม่ลังเลเขารู้สึกตื่นเต้นที่ได้ปล้นอีกครั้งเครื่องมือวิญญาณทุกประเภทแสดงถึงความมั่งคั่งอันยิ่งใหญ่เป็นการดีที่จะขโมยเครื่องมือวิญญาณการทำลายล้างก็น่าเสียดายเปยเปยถามว่าอยู่เฮาเจ้ากำลังบอกว่าเราจะโจมตีจากข้างในงั้นเหรอ มาอยู่เฮาพยักหน้าและกล่าวว่าเครื่องมือวิญญาณชนิดนั้นแข็งแกร่งมากไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการป้องกันหรือการโจมตีมันสามารถบรรลุผลที่ดีที่สุดผ่านเครื่องมือวิญญาณที่เชื่อมโยงแต่ทว่ามันมีข้อบกพร่องเครื่องมือวิญญาณที่เชื่อมโยงใดๆที่ถูกยิงโดยใช้รูปแบบจิตวิญญาณนั้นล้วนมุ่งเป้าออกไปด้านนอกเพื่อเอาชนะข้อบกพร่องนี้จึงต้องติดตั้งเครื่องมือตรวจจับวิญญาณทางอากาศจำนวนมากรอบๆเครื่องมือวิญญาณชนิดนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามาใกล้จุดแข็งของข้าคือข้าสามารถปกปิดตัวเองและเข้าไปใกล้ภายในเครื่องมือวิญญาณชนิดนี้ซึ่งจะทำให้ข้ามีโอกาสทำลายล้างเว้นแต่กองทหารวิศวกรวิญญาณของจักรวรรดิตะวันจันทราสามารถเชื่อมโยงกันเพื่อโจมตีและป้องกันได้ข้าควรจะสามารถฝ่าฟันผ่านวิธีการดังกล่าวได้เหตุผลที่การก่อตัวของเครื่องมือวิญญาณนี้ลำบากมากเพราะมีเครื่องมือและอุปสรรคในการตรวจจับวิญญาณมากมายนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าถึงเสี่ยงที่จะเตือนพวกเขาหากข้าแอบเข้าไปข้าได้ประมาณการบางอย่างเกราะป้องกันจิตวิญญาณที่ใหญ่ที่สุดในเครื่องมือวิญญาณนี้อยู่ห่างจากเครื่องมือวิญญาณนี้ประมาณห้าร้อยเมตรนั่นเป็นช่วงสูงสุดของเกราะป้องกันทางจิตวิญญาณการใช้งานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการป้องกันไม่ให้วิญญาจารย์ด้านพลังจิตวิญญาณแอบเข้ามามันไม่ได้ผลเหมือนกับเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศ ถ้าพวกมันป้องกันนางเงือกจริงๆข้าค่อนข้างแน่ใจว่านางเงือกไม่มีความสามารถในการปกปิดอย่างน้อยก็ไม่สามารถหลบหนีการตรวจจับเครื่องตรวจจับการสั่นได้ด้วยเกราะป้องกันจิตวิญญาณเช่นนี้ข้าแน่ใจว่าเพียงพอสำหรับพวกมันแต่ทว่าข้อได้เปรียบของเราคือเราสามารถหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับได้ก่อนที่เราจะเข้าสู่เกราะป้องกันทางจิตวิญญาณนั้น นั่นเป็นเหตุผลที่เราสามารถแอบเข้าไปและทำให้เกิดการทำลายล้างได้หากเราสามารถควบคุมห้าร้อยเมตรเหล่านั้นได้ในเวลาอันสั้นที่สุดก่อนที่เครื่องมือวิญญาณที่เชื่อมโยงกันจะมีผลหากเป็นเครื่องมือป้องกันวิญญาณที่เชื่อมโยงโดยอัตโนมัติอาจารย์สวนพบว่าจะใช้เวลาประมาณสองหรือสามวินาทีก่อนที่เครื่องมือวิญญาณทั้งหมดจะเปิดใช้งานหลังจากที่เครื่องมือวิญญาณทำงานสิ่งนี้จะแตกต่างกันไปตามคุณภาพของเครื่องมือวิญญาณที่เชื่อมโยงนี่คือเหตุผลที่เราต้องครอบคลุมระยะทางนั้นภายในสองวินาทีเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายจากนั้นเครื่องมือป้องกันวิญญาณที่เชื่อมโยงจะไม่มีประโยชน์กับเรา ขณะที่เขาพูดจนถึงที่นี่หัวอยู่เฮาอยู่ชั่วครู่ก่อนจะพูดต่อว่าแต่ถ้าว่ายังมีปัญหาอยู่ความไม่แน่นอนของความแข็งแกร่งของศัตรูของเราข้าสำรวจทุกอย่างภายในก่อนหน้านี้แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่น่าตกใจของศัตรูเมื่อข้าสำรวจสถานที่นั้นข้ารู้สึกว่ามีวิศวกรวิญญาณประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนในเครื่องมือวิญญาณขนาดใหญ่นี้แต่ทว่าข้าไม่สามารถบอกความแรงที่แน่นอนของพวกมันได้เนื่องจากข้ารีบเกินไปนี่ยังหมายความว่าปัญหาที่เราจะเผชิญหลังจากการแอบเข้าไปคือการครอบครองเครื่องมือวิญญาณอย่างรวดเร็วและกำจัดศัตรู เว่ยเบยกล่าวว่านี่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ด้วยความสามารถของเราเราน่าจะสามารถสู้กับราชธินานามพรหมยุทธ์ได้แม้ว่าเมืองตะวันออกจะเป็นป้อมปราการที่สำคัญแต่ข้าไม่คิดว่าจักรวรรดิตะวันจันทราจะใช้ราชธินานามพรหมยุทธ์จำนวนมากที่นี่เมื่อมีสงครามเต็มรูปแบบราชธินานามพรหมยุทธ์มีความสำคัญมากในสนามรบเนื่องจากสามารถคุกคามศัตรูในระดับยุทธศาสตร์ได้แต่ทว่ามันจะมีประโยชน์น้อยกว่าหากพวกเขาอยู่ที่นี่ในทางกลับกันข้าคิดว่าการครอบคลุมห้าร้อยเมตรเป็นงานที่ยากกว่าเจ้าสองคนทำได้ไหม หัวอยู่เฮาตอบว่าถ้าเราใช้เครื่องมือวิญญาณประเภทบินของเราเต็มกำลังความเร็วก็ไม่น่าจะมีปัญหาถ้าเราพาคนสองคนไปด้วยเราน่าจะผ่านพ้นไปได้ ซูชานชี่กล่าวว่าง่ายมากปล่อยให้ไคโถอยู่ข้างนอกเพื่อติดต่อประสานงานกับเราในขณะที่เราเข้าทำงานและจัดการกับวิศวกรวิญญาณอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นเราจะเข้ายึดเครื่องมือวิญญาณ เหอไคโถรู้สึกไม่พอใจเล็กน้อยขณะที่เขาถามทำไมข้าถึงอยู่ข้างนอกกองทหารวิศวกรวิญญาณของข้าก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในการต่อสู้เช่นกัน ซูชานชี่กล่าวว่าแน่นอนว่าเจ้าเป็นคนที่อยู่ข้างนอกหลังจากที่เราเข้าไปแล้วเราต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดการทำลายล้างต่อเครื่องมือวิญญาณแต่เราต้องต่อสู้กับวิศวกรวิญญาณเท่านั้นเครื่องมือวิญญาณเหล่านั้นเป็นอันตรายอย่างยิ่งถ้าเราสร้างความเสียหายให้กับพวกมันข้าจะดูว่าเจ้าจะเศร้าแค่ไหน เหอไคโถปิดริมฝีปากและกล่าวว่าฟังดูมีเหตุผลได้เลย เป่ยเป่ยมองไปที่หัวอยู่เฮาและถามว่าอยู่เฮาเจ้ามีอะไรเพิ่มเติมไหม หัวอยู่เฮากล่าวว่าคราวนี้กำลังหลักของเราจะเป็นกองทหารวิศวกรวิญญาณสำนักถังที่มีความยืดหยุ่นมากที่สุดพี่รองจะควบคุมพวกเขาจากภายนอกและพวกเขาพร้อมที่จะติดต่อกับเราได้ตลอดเวลาหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเราพี่รองจะนำกองทัพวิศวกรวิญญาณของสำนักถังเพื่อเน้นย้ำพลังการยิงและทำลายการป้องกันที่เชื่อมโยงกันของเครื่องมือวิญญาณด้วยความแข็งแกร่งของกองทหารวิศวกรวิญญาณของสำนักถังพวกเขาควรจะสามารถทำได้ภายในสิบห้านาทีแต่ทว่าเราต้องพยายามหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่กองทหารวิศวกรวิญญาณของสำนักถังเผชิญกับเครื่องมือวิญญาณที่น่ากลัว คนสำคัญกว่าทรัพยากรเราจะต้องไม่อนุรักษ์ทรัพยากรใดๆเลย ตกลงข้ารู้เหอไคโถพยักหน้าอย่างจริงจังเจียงนานๆกล่าวว่าอยู่เฮ้า เราควรส่งกองทหารวิศวกรวิญญาณอีกสองกองของเราไปนอกเมืองหรือไม่หากเราประสบปัญหาใดๆอีกสองกองทหารวิศวกรวิญญาณสามารถประสานงานกับกองทหารวิศวกรวิญญาณของสำนักถังเพื่อโจมตีได้ หัวอยู่เฮ้าส่ายหัวและตอบว่ามีเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศมากมายเหนือเมืองตะวันออกจะเป็นการยากที่จะปรับใช้กองทหารวิศวกรวิญญาณอีกสองกอง หากกองทหารวิศวกรวิญญาณทั้งสามโจมตีพร้อมกันมันจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งแต่ปัญหาคือเราจะต้องอยู่ภายใต้อำนาจการยิงของเราโดยตรงเมื่อการป้องกันที่เชื่อมโยงของศัตรูถูกเอาชนะได้เนื่องจากเราจะอยู่ในเครื่องมือวิญญาณ เจียงนานๆตระหนักว่าข้อเสนอของเธอยังไม่บรรลุนิติภาวะหลังจากฟังคำอธิบายของหัวอยู่เฮาเธอหน้าแดงเล็กน้อยและพูดว่าข้าขอโทษข้าไม่ได้พิจารณาทุกอย่าง ซูชานชิไม่ได้ยืนอยู่ข้างเหตุผลเสมอเขากอดเจียงนานๆและกล่าวอย่างร่าเริงว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลเจ้ามีประเด็นด้วย หัวอยู่เฮาพูดต่อว่าแต่ทว่าข้ายังต้องใช้กำลังคนของเราถ้าเป็นเราหกคนที่จะเข้าไปข้าคิดว่านั่นไม่ใช่ส่วนผสมที่ลงตัวเปยเปยกล่าวว่าอยู่เฮาเจ้าไม่จำเป็นต้องมีเรื่องวิตกกังวลใดๆเจ้าเป็นหัวหน้าผู้บังคับบัญชาของภารกิจนี้ทุกคนจะฟังเจ้าคำพูดของเจ้าถือเป็นที่สิ้นสุด หัวอยู่เฮากล่าวว่าเป้าหมายหลักของเราในครั้งนี้คือการฆ่าผู้คนหรืออย่างน้อยทำให้วิศวกรวิญญาณเหล่านั้นสูญเสียความแข็งแกร่งในการต่อสู้ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้การโจมตีของเรามีความสำคัญอย่างยิ่งเพื่อความปลอดภัยเราจำเป็นต้องป้องกันเสียงด้วยนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าแนะนำให้พี่สามเข้าไปแต่ทว่านอกจากเขาแล้วเราต้องส่งนักสู้ที่น่ากลัวที่สุดเข้าไปด้วยนั่นเป็นเหตุผลที่พี่สาวซีและเซียวเซียวควรอยู่ข้างนอกพี่ใหญ่พี่สามอู่ถงพี่จีเย่กูยี่และข้าจะเป็นหกคนที่เข้าไป ด้วยวิธีนี้เราสามารถบรรลุผลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การทำลายล้างร่วมกันของเรานั้นแข็งแกร่งที่สุด เซียวเซียวบิดริมฝีปากของเธอและพูดว่า เจ้าไม่ได้พาข้าไปเพื่อความสนุกอีกแล้ว ตกลง ข้าจะอยู่ข้างนอกกับไคโถ เจียงหนานหนานพยักหน้าและพูดว่า ข้าก็ยอมรับกับข้อตกลงนี้เช่นกัน ข้าจะช่วยไคโถ เตรียมกองทัพวิศวกรวิญญาณของสำนักถัง หัวอยู่เฮากล่าวว่า เราจะเริ่มต้นแล้วทุกคน ข้าจะให้พวกท่านออกมา เมื่อพบจุดที่ดี ให้กองทหารวิศวกรวิญญาณของสำนักถัง ติดตั้งอุปกรณ์ให้ครบครัน และพร้อมที่จะรอคำสั่ง ทุกคนพยักหน้าและกลับไปที่โลกลึกลับที่ประตู มีเพียงหัวยูเฮาและถังโอถงเท่านั้น ที่ยังคงอยู่ภายนอก หลังจากปิดประตูหัวยูเฮาได้นำถังโอถงออกจากโรงแรม และเดินไปทางเหนือ ทหารสามหมื่นคนไม่ได้ทำให้พวกเขากลัวเลย ทหารสามัญเป็นเพียงอาหารสัตว์ขนาดใหญ่ต่อหน้าวิศวกรวิญญาณ แม้ว่าจะมีวิญญาจารย์สองสามคน พวกเขาก็ไม่สามารถสร้างปัญหาได้มากนักเช่นกัน นี่คือเหตุผลที่เป้าหมายของหัวอยู่เฮาในการทำลายเครื่องมือวิญญาณขนาดใหญ่ในเมืองตะวันออกก่อน จึงถูกต้องมากจากที่นั่น พวกเขาสามารถควบคุมทั้งเมืองได้ในระยะเวลาอันสั้นที่สุด และดำเนินการปรับใช้เชิงกลยุทธ์ต่อไป เนื่องจากพวกเขากำลังจะโจมตี พวกเขาไม่สามารถทำได้จากโรงแรมที่พวกเขาพักอยู่อย่างแน่นอน หัวอยู่เฮาและคนอื่นๆอีก สองสาม คนสามารถใช้การเลียนแบบของพวกเขาเพื่อปกปิดตัวเอง แต่ทว่าหากกองทหารวิศวกรวิญญาณของสำนักถัง ทั้งหมดต้องย้ายออกไป พวกเขาจำเป็นต้องรวบรวมและเตรียมตัวก่อน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ